สวัสดีครับผมช่องบ่าวโพนทองคนละเอียด วันนี้ผมพาทุกคนทุกท่าน มา อัปเดตทางรถไฟอีกจุดหนึ่งนะครับผมนี่เป็นจุดอีกจุดหนึ่ง ที่เขา พังป่ายางเนี่ยออกมาหมด แล้วก็ขุดเป็นร่องลึกทุกคนนี่ป่ายางตรงนี้เห็นไหมที่มือนิ้วผมชี้ไปเนี่ย เนี่ย ตรงนี้จะเป็นป่ายางหมดเลย ทางข้างหน้านู่นอีกจุดหนึ่งนู่นไกลๆนู่น คนทางนู้นนะเนี่ย จะทำเป็น ร่องลึกตอนนี้คล้ายๆว่า เขายังไม่ทำแต่เขาขุดไว้ ขุดเป็นร่องลึกไว้จะทำทางอะทุกคนแต่ยังยังยังไม่ทำแต่มีจุดหนึ่งก็ทำไปแล้วเริ่มทำแล้ว เริ่มเอาหินมาบดลงไปแล้วทางเส้นทางนี้เดี๋ยวผมจะเดินพาถ่ายตามร่องนี้ไปเลยทุกคนเนี่ยผมจะลงไปเนี่ยเนี่ย ลงไปข้างล่างเนี่ย ไม่ถ่ายข้างบนนะนี่แต่ก่อนเป็นป่ายางเขาหมดแล้วทุกคนเนี่ยแถวเนี้ยป่ายางหมดละ ตรงเนี้ยจะเป็นป่ายางหมดเลยหมด ป่ายางหมดฝูงเนี่ยเป็นป่ายางหมดเนี่ยแถวเนี้ย ตรงทางโค้งไป พาอัปเดตทุกคน ผมพาลงไปแล้ว นี่ มาข้างล่างแล้วนะทุกคน ก็คิดว่าเขาคงก็จะทำเป็นจุดเป็นจุดไปอ่ะ คนเขาคงจะไม่ ก็ทำให้เสร็จเป็นที่เป็นจุดเป็นจุดซะก่อนแล้วก็ ค่อยมาทำนี่ไงกว้าง ก็ โยกตามแนวทางรถไฟ ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วทุกคนตอนนี้ ก็ มันก็ยังว่าแหละสัญญา สัญสัญญาณ สัญญาว่าจ้างนี่ สี่ปีหรือสี่ปีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมอ่านคร่าวๆดูก็ประมาณสี่ปีห้าปีนี่แหละยังไงก็ไม่รู้ก่อนใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยประมาณสี่ปีแหละ ว่าเกตศูนย์ก็จะเสร็จไง เพราะก็ทำเป็นเป็นจุดเป็นจุดไป เป็นเป็นละ แต่ละแนวแต่ละเขตเป็นจังหวัดไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ที่ว่าจะเส้นเส้นนี้มันเป็นเส้นเส้นมาทำมาจากทางไอ้อำเภอบ้านไผ่นู่นแหละแถวจังหวัดขอนแก่น เข้ามาทางสารคามเข้ามาทางร้อยเอ็ดนี่แหละ แล้วมาทางเนี่ยออกไปทางไอ้ อำเภอมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารนู่นออกนครพนมน่ะทุกคนถึงไอ้สะพานมิตรภาพไทยลาว สามนู่นน่ะไทยลาวนู่นน่ะ โอ้กว้างจริงทุกคนนี้ขุดขุดกว้างจริงเลยตรงนี้ ถ้ามันกว้างกว่าเพื่อนนี่เขาจะทำ จะทำเป็นอะไรบ้าง กว้างจริงนะเห็นไหมกว้างกว่าเพื่อนเลย ก็ตามก็เป็นตามแนวเขตเนี่ยฮะ เขตของทางรถไฟเนี่ยเป็นแนวเขตที่จะทำทางรถไฟทั้งไหมไหนนี่ป้าย ขาวแดงเนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานแล้วตอนนั้น ผมมาอัปเดตแต่หลายเป็นเดือนกว่าแล้วตรงเนี้ยนู้นไกลๆนู่นอ่ะ เขาทำขึ้นมาแล้วทำเป็นตะกุงตะแกรงทำเป็นที่จะเป็นทำเป็นทางรถลอดน่ะ จะทำรถลอดรถรถลอดผ่านได้ก็ทำเป็นรางรถไฟพาดข้ามพาดข้ามไอ้ทางรถลอดน่ะ ก็ทีแล้วเขากำลังทำเป็นไอ้ เหล็กมัดขึ้นมาแล้ว ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยรู้เลยเนาะ เอ้ผมว่าเดี๋ยวผมวันหลังผมจะไปถ่ายตรงไอ้ ตรงติดกับบ้านเชียงใหม่ขึ้นมาจะเป็นบ้าน หนองว่ากับ บ้านบ้านโพสีหรือเปล่า มาทางไหนลงมาทางเนี้ยลัดมันจะมาเทียมต่อทางบ้านปงบ้านป้องกับทางบ้านสุขแดงเนี่ยจุดนั้นผมยังไม่ไปทำเลยยังไม่ถ่ายเลย เดี๋ยวผมว่าจะไปถ่ายให้คุณได้ชมกัน เนี่ยมีแต่ดินทั้งนั้นเห็นไหม ดินที่เอามากองไว้แต่มันกว้างจริงนะคนสังเกตนะ เนี่ย กว้างกว้างอย่างมากเลย ไม่กว้างเท่ากว้างมากด้วย กว้างกว่าเพื่อนเลยเป็นกว้างที่สุดเลยตรงเนี้ย ทำเป็นจุดเป็นจุดไปทุกคน อ่ะ อ่ะ เนี่ยของข้างทางก็เป็น สวนยางทั้งนั้น ก็มาอัปเดตให้คุณได้ชมกันอีกทีก็นานแล้วตรงนี้จุดนี้ไม่มาก็เปลี่ยนแปลงเยอะ เปลี่ยนแปลงคือก็ทำเป็นไอ้ไว้ทีคอนกรีตละเป็นที่ว่าเป็นไอ้ทำสะพาน ไม่สะพานข้ามหรือทางรถลอดนี่แหละ ทุกคน ดูแล้วน่าจะเป็น เป็นสะพานเป็นไอ้เป็นสะพานข้ามอ่ะนะ สะพานข้ามรางรถไฟอ่ะนะ ป่ายางทั้งนั้น ต้นละห้าพันนะทุกคนป่ายางเนี่ยต้นเล็กต้นน้อยเขาคิดให้เป็นต้นละห้าพันหมด ไม่ว่าจะต้นจะต้นใหญ่ต้นกี่ปี ขอเป็นต้นยางต้นเล็กก็ได้ห้าพัน เนี่ยที่พักอย่างดีเลยเนี่ยไอ้ เถียงนาน้อยเนี่ย ติดกันพอดีเลย ติดคือเขตรถไฟเลยแต่เขาไม่พังไง เดี๋ยวป่ายางหมดแล้วจ้ะ ป่ายางหมดแล้วทุกคนข้างหน้าเนี่ย ที่ทำที่เขารถไฟตัดผ่านไปอะ เป็นป่ายางหมด คนงานเขายังไม่เลิกงาน ผมมาผมมาถ่ายช่วงช่วงเย็นหน่อย เย็นๆหน่อย เดี๋ยวผมถ่ายตรงจุดนี้ผมเอาจะไปทางบ้านเลยหนองว่าเขาว่าตรงนั้นน่ะถมสูงด้วยสูงสูงกว่าเพื่อนเลย เป็นเป็นทางทางสูงถมถมสูงอย่างภูเขานี่คน ที่ผมถามถามข่าวมา เนี่ย รถไฟผ่านก็โอ้คงคนก็คงจะมาอยู่แถวข้างๆรถไฟคุณ ดูดูนอนดูรถไฟวิ่งกลางคืนนะ <laughs> ผมว่าจะไปอัปเดตเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตทางไอ้ ไอ้ทางแม่น้ำชีอีกอยู่คุณอาจจะเป็น วันพรุ่งนี้หรือมือรืนนี้นะผมอาจจะไปนี่เป็นแท่งแท่งน้ำรอดนะเนี่ย จะเป็นน้ำจะเป็นน้ำเนี่ยเนี่ย ฝนตกมาไหลมาข้างทางนี่ ไหลลงเนี่ย เป็นน้ำ เขามีสปอตไลท์เนี่ยไอ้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 แผงโซลาร์เซลล์นี่ไงเลย ที่กองข้างหน้านี่ คุณเห็นไหม นะ นี่ไง เด็กทำไอ้ข้อสะพานข้อสะพานเนี่ยทำตอหม้อทำข้อสะพานของรางรถไฟเนี่ย คนกองเห็นไหม ที่เดินมา ไกลๆ ที่ผมเดินมานู่น เขาไปทำโอ่งมั้งนะ นะ คน เนี่ย ทำวงทำแบบเรียบร้อยแล้วเห็นไหม โอ้เขายัก ไม่ทุกคน เขายักไอ้ก้อน ก้อนเนี่ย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 ที่ตรงนี้ออกหรือเปล่าเห็นไหม เป็นรอยยักรอยอะไรเห็นไหม คนนึง นี่ก็จะถมไปด้วยเลยเนี่ย เนี่ย เห็นไหม นี่เห็นไหม คน นี่ เขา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 ทำเหล็กขึ้นมาแล้วเขาจะหล่อเขาก็จะเทคอนกรีตเนี่ย นี่แบบ นี่คือแบบ แบบเทคอนกรีต คุณนี่ โอ้โหคุณดูเห็นไหม โอ้เลยสุดยอดจริงทุกคน ผมได้ไปถ่ายใกล้ๆ <laughs> นี่คนงานก็ทำอยู่ฝั่งหนึ่งไม่เหล็กโอ้โหสุดๆเลย เนี่ยเทคอนกรีตโดยเฉพาะเลยเห็นไหม นี่นะ โอ้โหทุกคนไม่ใช่ธรรมดานี่เห็นไหม สูงจริงเลยเห็นไหม เหล็กคอม้าหรือเขาเรียก เหล็กคอม้าหรือเปล่าเหล็กไปเกาะกดกับคอม้าไง นี่ไงที่เขาแยกเนี่ยเขาเชื่อมขึ้นมาเนี่ยนี่ไง ทำเป็นตอหม้อตอหม้อไง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัวทุกคนแถวละห้า นี่ โอ้โหลวดเชื่อมนี้ ไม่ต้องห่วงเลยลวดเชื่อมนี่ทุกคน ประเภทต้องซื้อมานี่ ต้องซื้อมาไว้ก็ประมาณสัก ร่วมๆเป็นลัง <laughs> เป็นลังแบบได้หลายลังคุณเชื่อมแต่ละแถวแต่ละแถวนี่เชื่อมคอม้านะเชื่อม เหล็กข้อเหล็กเหล็กป้องอ้อนี่ มันสุดยอดจริงเลย มาคนจีน นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะนี่เห็นไหม นี่ดูตะแกรงเขาจะเทคอนกรีต ดูว่าไม่ธรรมดาเห็นไหม โอ้โหสุดสุดยอดเลยเนี่ย สูงจริงเลยทุกคน แล้วก็ ทำเสร็จก็เอาดินนี่ถมนี่นี่เขาขุดขึ้นขุดขึ้นมาเนี่ย เลิกงานแล้ว เทขึ้นมาตอหม้อทุกคน แล้วก็ทำเป็นแบบนี้ไงเนี่ยเนี่ย เนี่ย เลิกงานกันแล้ว เนี่ย หนึ่งต่อสองต่อสามต่อสี่ต่อห้าต่อสิบสิบต่อหม้อ นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบต่อ นู่นน่ะข้ามไปนู่นน่ะ ข้ามไปบ้านโศกแดงน่ะเขาก็ข้ามอย่างนี้ไปเนี่ย ตัวนี้ก็จะเทเป็นตอ ตอสะพานขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นรางข้าม ข้ามอืม เห็นไหม อืม อืม คนเนี่ย นั่นคือเสาเข็ม นะ โอ้สุดยอดเลย เนี่ยเขาก็เลิกงานแล้วทุกคนเห็นไหม นี่ ก็วันนั้นมาอัปเดตยังเป็นเดือนกว่านู่นนะ เป็นเดือนที่ไม่อัปเดตแล้วก็ ไม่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  ไม่ได้มาอีกไม่ไม่ไม่ได้มาอัปเดตอีกเลยก็เป็นเดือนกว่าแล้วก็ถ่ายคลิปเป็นเดือนกว่าแล้ว ก็เนี่ยข้ามไปเนี่ย ข้ามสะพานข้ามนี่คือตอนก็เลิกงานกันแล้ว นี่ไง ดินนี้แหละเนี่ยที่เราจะถมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช้ถมเนี่ย เขาก็เลิกงานแล้ว เนี่ย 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 คน เนี่ยโอ้โหคน แบบนี้สูงอ่ะ ที่เทนี่หนานี่ ผมว่าหนาห้าสิบเซนน่ะ ประมาณห้าสิบหกสิบเซนสูงเนี่ย ประมาณสามเมตรน่ะเนี่ย คุณ เนี่ย นะ ธรรมดานะเขาเลิกงานกันเห็นไหมก็กลับแล้วมันนะ โอ้คุณ ดูดูดูเขาตะแกรงเขามัดกันนะ สุดยอดเลยทุกคน มัดมัดเป็นตะแกรงที่จะเทไง เนี่ย เนี่ย เข้ามาเอาเครื่องเนี่ย เนี่ย ถอยมาเอาเครื่อง เนี่ย ถอยมาเอาเครื่อง เครื่องไอ้สูบน้ำหรือโอ้เครื่องออกเครื่องปั่นเครื่องปั่นไฟ เป็นเครื่องปั่นไฟทุกคนเครื่องปั่นไฟไปเชื่อมเนี่ยเพราะว่าไม่มีเชื่อมไม่มีไฟมาไงต้องใช้เครื่องปั่นไฟเชื่อมเห็นไหม ถอยมาเอาเอาเครื่องปั่นไฟคือไว้เชื่อม เชื่อมของเนี้ยเชื่อมของไอ้เนี่ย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 คอไม้ทำแบบเนี่ยทำแบบทีคอนกรีตเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนะ เป็นเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟคน ก็มาเอาเครื่องปั่นไฟกับแบบไหมเก็บมา นี่คือเครื่องปั่นไฟ ไว้ปั่นไฟไว้เชื่อม ไว้เชื่อมเนี่ย เชื่อม เชื่อมตอม่อสะพานเนี่ยนะเนี่ย เนี่ย โอ้ล็อกล็อกดีด้วย ใช้เหล็กเหล็กกล่องอย่างดีอะล็อก ล็อกแบบ มาตรฐาน ตัวนี้มาตรฐาน ลงฝั่งนี่ ไปนี่ทาง โอ้นี่ มารับหัวหน้าเข้ามารับงานนี่ป่ายางเขาสวยสวยนี่ ป่ายางรุ่นหล่นละคนสวยเนี่ย ไปนู่นก็เป็นวัดป่าวัดป่าโคกดินแดง นี่ป่ายางไปด้วย วัดป่าโคกดินแดง พาเดินกลับแล้วทุกคนนี่ไง นี่ นี่เนี่ยอยู่สูง คิดเลยนะ เห็นไหมเหล็กนี่ ก็ ขอจบคลิป อัปเดตของช่วงนี้ ของวันนี้ให้คนคือการทางทางรถไฟให้คนได้ชมกัน ของวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมอาจจะไปถ่ายตรงอีกตรงหนึ่งที่ผมว่าที่ผมยังยังไม่ไปถ่ายให้คนได้ชมกันอีกจุดหนึ่งที่ระหว่างบ้าน บ้านหนองว่า ออกไปทะลุออกไปนู่นนะบ้านบ้านโพชัยไอ้บ้านบ้านเชียงใหม่คนทางอำเภอโพชัยนะที่ผมยังไม่ถ่าย เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้คุณได้ชมกัน ผมว่าจะไปอยู่แต่มันจะมืดหรือเปล่ายังไม่รู้ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ แล้วก็เรื่องของไอ้ ไอ้ ทางข้ามรถไฟข้ามแม่น้ำชีเดี๋ยวผมก็จะไปอัปเดตให้คุณได้ชมกันอีกนะที่อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดที่ผมไปถ่ายมาคลิปแรกเดี๋ยวผมจะตามไปอัปเดตให้คุณได้ชมกันว่าเป็นแบบไหนงั้นก็ฝากกดติดตามช่อง ยูทูบ บ่าวพนทองคนเอ็ดลูกอีสานให้ผมสักหนึ่งช่องนะครับผมผมผมพูดผิดพูดพลาดประการใดผมก็ขอขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมข้อมูลข้อมูลผมก็ไม่รู้ ไม่รู้มากอะไรผมก็พูดตามตามของผมที่เห็น ที่คลิปที่เห็นนี่แหละทุกคนเนี่ย ที่ผมถ่ายคลิปคุณได้ชมกันว่าเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะเขาเขาอัพเขาเขาคืบหน้าไปขนาดนี้แล้วทางรถไฟแต่ก่อนเป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้มาก็มีความคืบหน้าการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปแล้วผมก็จะอัปเดตคุณได้ชมกันในฝากกดติดตามช่องทุกบ่าวคนทองที่ลูกสาวผมสักหนึ่งช่องนะครับผมอ๋อขอจบคลิปเท่านี้นะครับผม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเอากราบดีนะครับผม